สวัสดีค่ะ นักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับอาจารย์ Golfgy Chatchada ชวรางกูลค่ะ ในรายวิชา Operating Skill for Multimedia Technology ค่ะ วันนี้อาจารย์กอล์ฟจะมาสอนใช้โปรแกรมนี่เลยค่ะ Adobe Illustrator ค่ะ ซึ่ง Adobe Illustrator นั้นเป็นโปรแกรมประเภทเวกเตอร์ค่ะ แล้วก็ใช้ทำคอมพิวเตอร์กราฟิกได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้จะไปดูกันว่าอาจารย์จะพาไปทำเวิร์กช็อปอะไรกันนะคะ ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กอล์ฟอีกแล้วนะคะ ในรายวิชา Operating Skill for Multimedia Technology ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการทำดอกไม้นะคะ ด้วย Illustrator ค่ะ เราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเซตค่าหน้ากระดาษของเราเป็น A4 ค่ะ แล้วเลือกเป็นแนวนอนนะคะ ตรง point เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปตั้งค่าหรือหาพิกัดอะไรต่างๆเนี่ย มันจะได้คำนวณง่ายค่ะ จะได้อย่างน้อยก็จะได้ประมาณการได้ง่าย Create เลยค่ะ เราจะได้ Artboard มา 1 Artboard นะคะ Artboard นี้วันนี้เราจะสอนการทำดอกไม้แบบง่ายๆกันนะคะ ด้วยหลักการตรงนี้ค่ะ เราเลือก Ellipse Tool นะคะ แบบนี้ เราก็ทำการ duplicate object วงกลมตรงนี้นะคะ โดยการกด alternate ค่ะ แล้วก็กด shift ค้างไว้ด้วยนะคะ เราก็มาดูนะคะว่ากลีบดอกไม้ของเราเนี่ยโอเคไหม Ctrl Z กลับไป ถ้ามันยังดูอ้วนๆอยู่นะคะ แล้วก็ยืดมาดูว่าเราอยากได้ดอกไม้เป็นลักษณะแบบไหนนะคะ แล้วเราก็ทำการ select ทั้ง 2 object ค่ะ จากนั้นไปที่ Pathfinder เราเปิดมาแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้ ถ้าของใครยังไม่ได้เปิดแบบนี้ให้ไปที่ Windows ค่ะ แล้วก็เลือก Pathfinder นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา แบบนี้ค่ะ ในการที่เราจะเอา Object ที่ซ้อนทับกันนะคะ เราก็ต้องเลือกตรงนี้ค่ะ เลือก Intersect นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้กลีบดอกไม้แล้ว ง่ายมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปเอาเส้นขอบออกนะคะ แล้วเราก็ไปใส่สี ดับเบิลคลิกนะคะ ให้สี fill เนี่ยมันขึ้นมาทับ stroke นะคะ stroke เนี่ยเราเลือก none ไปแล้วนะคะ แล้วก็ดับตรงนี้กดซูมให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตรงเนี้ยพอเราคลิกขึ้นมา เราก็ทำการ none หรือไม่งั้นเราจะใส่สีเส้นได้นะคะ เราให้ไม่ให้เส้นมีสี เราก็ดับเบิลคลิกสี fill ขึ้นมา แล้วเราจะทำการใส่สี ทีนี้สีของเราเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกสีไปเลยแบบนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นสีเต็ม แต่เราจะทำการ gradient ค่ะ เพื่อให้ดอกไม้ของเราเนี่ยมันดูมีมิตินะคะ เราก็ไปกดคลิกที่ gradient ตรงนี้นะคะ ถ้าใครหาไม่เจอหรือไม่ได้อยู่ในปุ่มตรงนี้นะคะ ก็ไปที่ Windows เลือก gradient นี่นะคะ หรือ Ctrl F9 นั่นเอง ตรงนี้ลองกดดูเห็นไหมคะ ก็จะมาเสร็จแล้วนะคะ อันดับแรกตอนนี้ตัว Object เรายังไม่ได้ถูกตั้งค่าเป็น gradient นะคะ เราก็กดคลิก1ที มันก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ สีขาวดำ เมื่อกี้เราเลือกดอกไม้สีแดงใช่ไหมคะ อาจารย์เปลี่ยนใจเอาสีชมพูดีกว่า เราก็ดับเบิลคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ เลือก ตอนนี้สีของเรายังเป็นสีโทนเดียวอยู่นะคะ เราก็เลือก swatch ตรงนี้ก่อน ให้เอาโทนสีอะไรก็ได้มานะคะ จากนั้นถ้าเราไม่ชอบสีสำเร็จรูปตรงนี้ เราก็คลิกเพื่อที่ปรับด้วย scroll bar ตรงนี้ได้อีกเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราเลือกแล้ว ดอกไม้อาจารย์จะสีชมพูนะคะ แล้วก็เราจะเลือกกลีบดอกแบบนี้ กับบางคนถ้าเกิดอยากให้กลีบดอกมันมีการไล่สีจากบนลงล่างนะคะ ก็มาตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ องศาตรงนี้เป็น0องศาอยู่ เราก็เลือกเป็น 90 องศาค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราอยากให้กลีบบนสีอ่อนข้างล่างสีเข้ม เราก็ทำการเนี่ย swap มันตรงนี้อ๋อ reverse นะคะ reverse gradient แบบนี้ แล้วเราก็ยังสามารถปรับความอ่อนแก่ของดอกได้ด้วยนะคะ แต่อาจารย์อยากให้กลีบดอกเข้มมันอยู่ข้างบน เราได้กลีบดอก1ดอกและที่เราต้องการ ทีนี้ต่อไปนะคะ เราจะทำการ copy object เนี้ยให้เป็นทิศทางอยู่ในวงกลมอย่างง่ายและทำได้รวดเร็วในภายในเวลาแค่ 1 นาทีนะคะ ไม่ถึง 1 นาที เราจะทำยังไง คลิกเลือก Object ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้เลย นี่ค่ะ Rotate Tool เราเลือกไปแล้วนะคะ มันจะมีจุด pivot ตรงเนี้ยคือจุดหมุน ถ้าเราไม่ไปทำการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เห็นไหมคะ จุดหมุนจะอยู่ตรงกลาง อาจารย์ Ctrl Z กลับนะ แล้วเลือกให้จุดหมุนน่ะมาอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ซึ่งพอจุดหมุนอยู่ด้านล่างแล้ว เราลองทำการหมุน Object เห็นไหมคะ เขาจะตรึงจุดเอาไว้ตรงนี้ ทีนี้พอเราหมุนไปแล้วเนี่ย อาจารย์ Ctrl Z กลับไปก่อน Anchor Point ตรงนี้เลือกมาด้านนี้ แล้วก็จะกด Alternate ไปด้วยนะคะ เห็น mouse pointer ไหมคะ ทำการซ้อนกันแบบนี้ แสดงว่าเขาสามารถ Copy ได้ เราก็ทำการเลื่อนนะคะ กด Alternate ค้างไว้ด้วยนะคะ แล้วเลื่อนมาให้อยู่ในตำแหน่งที่เราอยากให้ดอกไม้เนี่ยซ้อนกันประมาณไหน แบบนี้ก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจารย์เอาแบบนี้แล้วกัน จากนั้นกด Ctrl D ค่ะ เห็นไหม ไม่ถึง 1 นาทีค่ะ เราก็ได้ดอกไม้ที่ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ จากนั้นสมมุติว่าเราอยาก ให้ดอกมันซ้อนกันนะคะ เราจะทำยังไง ก่อนอื่นชั้นแรกได้มาแล้วเนี่ย เราต้องไปกรุ๊ปมันก่อนนะคะ โดยการกด Ctrl G ก็ได้นะคะ หรือไปที่ ตรงไหนอะ หาไม่เจอ ปกติจะกด Ctrl G นี่ค่ะ Object ค่ะ แล้วก็ Group เอาอย่างนี้ เห็นไหม มันก็จะเป็น Object เดียว แล้วเราอยากทำการ Copy อีก 1 ชิ้นนะคะ เราสามารถกด Alternate แยกมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้มัน อยู่ที่เดิมเลยนะคะ เราก็ควรจะไปกด Copy นะคะ หรือ Ctrl C แล้วกด นี่ค่ะ Paste in place ก็คือทำการวางซ้ำณตำแหน่งเดิมเป๊ะๆ เราอาจจะกด shortcut ด้วย Shift Ctrl V ก็ได้นะคะ กดไป จากนั้นเรายังไม่รู้ว่า Object เนี่ยมีกี่อันนะคะ มองไม่เห็น เราก็ทำการ หมุนก็ได้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ได้ถูกซ้อนทับกันเรียบร้อยแล้ว เราสามารถปรับแต่ง Object ชั้นบนได้นะคะ โดยการใส่ Opacity ให้จางลงแบบนี้ก็ได้ นะคะ แล้วก็ทำการย่อ ทีนี้การย่อเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดเรากด Shift ค้างไว้นะคะ Scale Resolution มันล็อกให้เรานะ แต่กลายเป็นว่าดอกเราไม่อยู่ตรงกลางแล้ว เราก็ต้องทำการกด Shift ด้วยนะคะ แล้วก็กด Alternate ด้วยแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าได้ทำการล็อก ให้เราแล้ว แบบนี้เราได้ 1 ดอกแล้วนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ขาดอะไร ยังขาดเกสรดอกไม้ค่ะ เราจะทำเกสรดอกไม้ไปที่ Star Tool นะคะ แล้วก็กดค้างไว้นะคะ ของอาจารย์เลือกเอาไว้ ค่อนข้างหลายแฉกนะคะ ถ้าเกิดเราไม่เคยเลือกมันจะเป็นประมาณนี้ 5 แฉก แล้วเรากดค้างไว้ยังไม่ปล่อยเมาส์นะคะ กดขึ้นบนจะเป็นการเพิ่มนะคะ เพิ่มจำนวนแฉกของวงกลมนี้ หรือกดลงล่างก็จะเป็นการลด เราก็เลือกเอาในแบบที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ อาจารย์อยากให้กลีบของอาจารย์เนี่ยมีความโค้งไม่ให้มันแหลมอย่างนี้นะคะ ก็คลิกเลือก Object แล้วก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ Direct Selection Tool หรือกด A ที่คีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็ทำการ กดมันลงมาแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็เอามาวางตรงกลางได้เลยค่ะ นี่วางตรงกลางแบบนี้ ทีนี้เกสรของเราเนี่ย มันไม่ควรที่จะเป็น gradient แล้วนะคะ เราก็ทำการใส่สี นี่แบบนี้เลยอาจารย์ย่อจอก่อน แบบนี้นะคะ สมมติเกสรสีแดง เนี่ยมันไม่อยู่ตรงกลาง ก็ขยับมานะคะ เราจะซ้อนทับเกสรก็ได้นะ ใช้วิธีการเดิมเลยค่ะ Ctrl C นะคะ คลิกที่ Object Ctrl C แล้ว Ctrl Shift V ค่ะ แล้วก็ทำการ ย่อนะคะหรือหมุน แล้วก็เปลี่ยนสี เพื่อที่ให้เห็นนะคะว่ามันมีการซ้อนกันของเจ้าตัวเกสรนี้ ตรงกลางนะคะจะขอใส่เกสรสีเหลือง แล้วก็มาคลิกเลือกที่สีเหลืองค่ะ สดเลย เราก็จะได้ดอกไม้ละ จากนั้นทำการกรุ๊ป หนึ่งครั้ง นี่หนึ่งดอกของเรานะคะ ต่อไปเราจะไปทำดอก อีกแบบหนึ่ง โดยการ ปรับรูปแบบของกลีบนะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงอะเราก็อาจจะใช้วิธีการเดิมนะคะ ก็คือลากวงกลมมา มันจะเป็นตัวนี้ก็ช่างมันก่อนนะคะ แล้วก็ Copy นะคะ Copy เสร็จนะคะ ก็ทำการหมุน 45 องศานะคะ ทั้ง 2 ชิ้นโดยการกด Alternate ค้างไว้ จากนั้นคลิกเลือกทั้ง2 layer นะคะ แล้วก็ไปที่ Pathfinder เหมือนเดิม Pathfinder หายไปละ ไปที่ Windows ค่ะ แล้วก็เลือก Pathfinder นี่ค่ะ มาแล้วนะคะ คราวนี้เราจะเอา Object ทั้ง 2 อัน เราไม่เอาเฉพาะส่วนที่ซ้อนทับกันแล้วนะคะ เราก็กดตรงนี้ค่ะ เลือก Unite ค่ะ เราก็จะได้กลีบดอกที่ เป็นอีกรูปทรงหนึ่ง ทีนี้รูปทรงนี้อยากจะเปลี่ยนการ gradient นะคะ เป็น gradient จากข้างใน แบบนี้ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนสีด้วย ดอกทิวลิป ดอกทิวลิปเขาสีอะไรนะ สีออกส้มๆใช่ไหม ประมาณนี้ค่ะ เราก็ขยับได้เหมือนเดิมนะคะ เราอยากจะให้สีมันแบบ gradient มากน้อย จากนั้นใช้วิธีการเดิมค่ะ เลือก Rotate Tool นะคะ แล้วก็คลิกจุดหมุนมาไว้ด้านล่าง จากนั้นกด Alternate ค้างไว้ค่ะ แล้วก็หมุน หมุน ให้มันอยู่ตรงไหนดี ตรงนี้ แล้วก็ Ctrl D ค่ะ ถ้ามันซ้ำแบบไม่สวยเรา Ctrl Z กลับไปนะคะ เราก็วางใหม่ค่ะ เราก็วางใหม่ เคลียร์ก่อนนะคะ แล้วก็จุดหมุนอยู่ตรงนี้ กด Alternate ถ้ากดแล้วมันแบบไม่ไปนะคะ ก็ให้เคลียร์ค่าก่อนนะคะ มาคลิกตรงนี้ก่อนลูกศรดำเนี่ย selection tool หรือกด V นะคะ ออกจาก Object ก่อน แล้วก็คลิก Object ใหม่ แล้วก็คลิก Rotate Tool ใหม่ค่ะ เพราะว่าปุ่ม Pivot เนี่ยมันเล็กมาก แล้วบางทีเราไม่ได้กดไปโดนใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้คำสั่งอ่ะมันงงว่าเรากดอะไร ก็เคลียร์ใหม่ค่ะ อาจารย์ก็กด Ctrl D นะคะ เราก็จะได้ดอกทิวลิปและทีนี้ตัวเกสร เกสรดอกทิวลิป อาจารย์อยากเอาแหลมๆเลยแล้วกันงั้น รอบนี้นะคะ ก็ทำการเลือก สมมติใช้สีแดง แบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นวงกลมนะคะ วงกลม สร้างใหม่เลยก็ได้ ตอนแรกขี้เกียจสร้างนะคะ จะไปก๊อปมันมาอยู่ไหนละนี่อยู่นี่ นี่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยน เหมือนดวงอาทิตย์เลย ค่ะ จากนั้นก็กรุ๊ปนะคะ Object ทุกอย่างเลย กรุ๊ปให้มันเป็น1ชิ้น เราก็จะได้ดอกไม้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราสามารถสร้างดอกไม้ได้หลากหลายรูปทรงเลยนะคะ นี่ได้2ทรง2ดอกแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นการสร้างดอกไม้ในลักษณะ3มิตินะคะ 3มิติ อันนี้ไม่ยาก ไปที่ตัวนี้เลยค่ะ Star Tool นะคะ แล้วก็เลือก Object แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่สี Gradient เหมือนเดิมอยู่แล้วนะคะ ไม่เป็นไร แล้วจากนั้นนะคะ เราทำการ Copy ตัวนี้ไปที่ Edit Copy แล้วก็ Edit Paste in Place จากนั้นก็ทำการย่อนะคะ คลิก Selection Tool ก่อน ทำการย่อโดยการกด Shift แล้วก็ Alternate ค้างไว้ด้วยนะคะ ย่อ Object ให้อยู่ตรงกลางเลยนะคะ จากนั้นคลิกเลือกทั้ง2ชิ้นนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ เครื่องมือ Blend Tool หรือกด W นะคะ กด W จะมี Blend Tool ขึ้นมา หรือถ้าใครไม่อยู่ตรงนี้นะคะ ให้ไปที่ Object นะคะ แล้วก็เลือก Blend นะคะ ตรงนี้จะมีแน่นอน แต่ถ้ามา Object Blend แล้วเนี่ย ต้องเลือก Blend Option นะคะ อย่าเพิ่งไปกด Make เลือก Blend Option ก่อนนี่แต่ถ้าเกิดของใครมีอยู่ตรงนี้ก็แค่ Double Click นะคะ ก็จะง่ายดี ของเราจะเริ่มต้น Default อยู่ที่ Smooth Color เราไปเปลี่ยนเป็น Specific Step นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยใส่จำนวนใส่สัก100ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าโปรแกรม Illust เป็นโปรแกรมเวกเตอร์ ถ้าเกิดเครื่องช้าแล้วเราใส่ลูกเล่นอะไรให้มันไปเยอะเนี่ย พวก gradient เยอะๆ สร้างเอฟเฟกต์ให้มันเยอะๆ มันจะคำนวณช้าแล้วก็อาจจะค้างไปเลยก็ได้นะคะ กดโอเคไปค่ะ พอกดโอเคแล้วนะคะ จากนั้นถ้าเราใช้เครื่องมือตัวนี้ Object เราไปที่ Blend แล้วก็ Make หรือกด Alternate Control B ก็ได้นะคะเนี่ยแบบนี้ก็ได้ อันนี้วิธีที่ 1ทำแบบนี้ หรือวิธีที่ 2 นะคะ เราขยายไป แล้วก็กดเลือก Object ตัวนี้ละค่ะ Blend Tool เห็น Mouse Pointer ไหมคะ มันทำการเปลี่ยน เราก็เลือกจุดที่ 1 ของ Blend Object ที่ 1 แล้วก็มาคลิกที่จุดที่ 2 ของ Object ที่ 2 สังเกตนะคะ เห็นจุดสีขาวไหมคะ ตอนนี้ยังไม่โดนที่ เวกเตอร์นะคะ ยังไม่โดนที่จุด มันจะเป็นสีขาว แต่ถ้าโดนที่จุดเวกเตอร์ปั๊บ เขาจะเป็นสีดำ เราคลิก1ที เห็นไหมคะว่าผลเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ย อาจารย์ลองให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ สมมุติว่าเราอยากจะ blend ส่วนนี้ คลิก1ครั้ง ให้มา twist อยู่ตรงส่วนนี้ คือ blend ข้ามช่องกันนะคะ ลองดู นี่นะคะ เขาก็จะแบบพยายาม blend เข้าหากัน แบบมีการเอี้ยวเข้าหากันนิดนึงนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ เมื่อเราทำการ blend แล้วนะคะ ต่อไปให้ไปที่ Effect ค่ะ แล้วเลือก Distort Transform นะคะ จากนั้นเลือก Tweak ไปที่ Effect นะคะ เลือก Distort and Transform แล้วก็เลือก Tweak ซึ่งตอนนี้เราจะต้องselect ที่ Object ด้วยนะคะ แล้วก็กด Tweak ตัวนี้ จากนั้นกด Preview ดูค่ะ เห็นไหมคะ เราจะได้ดอกไม้แล้ว เราก็ทำการปรับ horizontal กับ vertical นะคะ ก็คือระยะของการกระจายของดอกเนี่ยได้ อันนี้อาจารย์ใส่สีแบบดูเข้มไปนิดนึง กดโอเคไป เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสีใหม่สิ นี่นะคะ อย่างนี้ มันก็จะมีความดูเป็นมิติ หรือเราอยากจะเปลี่ยนแบบให้ไล่เฉดสีมาตรงนี้สักแบบออกแนวเหลืองๆก็ได้นะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้ หรือจะเหลืองอ่อนก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ เราก็จะได้ดอกไม้ที่แบบเป็นสามมิตินะคะ นี่ แล้วเราก็ค่อยใส่เกสรเข้าไปนะคะ นี่เราได้ดอกแล้ว ถ้าเราชอบดอกแบบนี้นะคะ เราก็ทำการ duplicate แล้วก็ปรับขนาดได้นะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีได้เลยค่ะ เราไม่ต้องไปเสียเวลาทำใหม่อีกรอบแล้วนะคะ อาจารย์จะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูนะคะ เขาก็จะเป็นสีชมพู หรือเป็นสีใหญ่มาหน่อยเป็นสีแดง แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะได้ดอก 3 ดอกด้วยกัน ย่อมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทำก้าน วิธีการทำก้านนะคะ เราก็จะเลือกบรัชแล้วก็โค้งไปเป็น gradient อยู่เรากลับมาเป็นสีขาวดำเหมือนเดิมก่อน แบบนี้นะคะ เวลาเราทำก้านเนี่ย เราก็ขยายเส้นได้นะคะ โดยการใช้เครื่องมือตัวนี้ค่ะ Width Tool ค่ะ นี่นะคะ นี่ตัวนี้ Width Tool คลิกไปค่ะ แล้วก็ไปที่ตัวเส้นของเรานะคะ เราจิ้มไปที่เส้นนะคะ แล้วก็ทำการขยาย คือเราอยากขยายตรงไหน เราอยากให้ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนก้านใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนนี้ สมมติส่วนปลายเนี่ยเราอยากให้มีความใหญ่ขึ้นมาหน่อย ค่อยๆดึงนะคะ เนี่ยเขาก็จะดูเป็นเหมือนลำต้น เราไปเปลี่ยนสีได้นะ เราก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เขียวเข้มหน่อย แล้วก็หมุน กด Arrange นะคะ ไปข้างหลัง แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเราอยากทำการวาดนะคะ ให้มันมีทิศทาง เดี๋ยวจะลองสอนให้ทำตัวเนี้ยให้เป็นบรัชนะคะ เราก็ทำการลากเส้นใหม่ เอาใหม่นะคะ เราไปที่ Width Tool ทำการขยายส่วนนี้ หน่อย แล้วก็ส่วนนี้แคบลงหน่อย แบบนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้ค่ะ สีฟิลเนี่ยค่ะ เอาเส้นออกนะคะ ให้มันคลิกเป็นสี แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้คลิกออก คลิกเลือก Object ค่ะ แล้วก็ไปที่ Brush แล้วเลือกจุด3จุด ไม่ใช่ขีด3ขีดค่ะ ไปที่ New Brush นะคะ แล้วก็เลือก Art Brush กดโอเคไปค่ะ จากนั้นเปลี่ยนเป็น Thin นะคะ กดโอเค เข้าไปแล้ว เราจัดดอกไม้นะคะ สมมติว่าอันนี้ จะเป็นแจกันดอกไม้ของเรา 3 ดอกด้วยกันนะคะ แล้วเราก็เลือกใช้ brush แล้วก็เซนไปข้างหลังค่ะ Arrange Send to back ค่ะ จากนั้นก็ตรงนี้ก็ค่อยๆไปเสริมใบเอานะคะ ใช้บรัชเหมือนเดิม ถ้าเราเห็นว่าเราอยากให้ใบเนี่ยมันมีความใหญ่ขึ้นอีก อันเนี้ยนะ เราก็สามารถเปลี่ยนสโตรกได้นะคะ นี่เห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะมีใบที่เล็กๆใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็อาจจะใหญ่ไป เราเลือกเป็น2แล้วเราก็ทำการวาด แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการกรุ๊ปค่ะ กรุ๊ปทุกส่วนเลยนะคะ Ctrl G ค่ะ มาดูใบนี้กันต่อนะคะ ใบนี้ก็ไปที่ brush นี่นะคะ แล้วก็ทำการลากดอกไม้ไป ก้านของดอกไปนะคะ ซึ่งก้านอาจจะขอเพิ่มเป็น2 point แล้วก็ send to back ค่ะ แบบนี้ ยกขึ้นมาหน่อย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการ ระบายใบนะคะ ใบนี้อาจจะใหญ่หน่อย 3 point แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้มันจะทำให้ตัวใบของเราเนี่ย มันไม่ได้ซ้ำแบบถูก copy เป๊ะๆนะคะ จากนั้นเราก็เลือก Object Arrange to Front นะคะ มันจะได้มาอยู่ข้างหน้า แล้วเราก็ทำการ Group Ctrl G ค่ะ นี่นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ดอกไม้แล้วค่ะ และในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ให้นักศึกษาพยายามฝึกสร้างสรรค์นะคะ ผลงานด้วยศิลปะของการสร้างอาร์ตบรัชแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็รู้จักใช้เครื่องมือให้เป็นประโยชน์นะคะ แทนการมานั่งวาดหรือนั่งระบายทีละดอกทีละดอกค่ะ วันนี้อาจารย์ก๊อฟลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ